ຄຳວ່າ 做 แปลว่าเฮ็ด กระทำเนาะ มื้อนี้เรามาสอนวิธีแต่งประโยคคำศัพท์ 做 เบิ่งนำกัน你在做什么你在做什么เจ้าเฮ็ดหยังอยู่你在做什么เจ้าเฮ็ดหยังอยู่你做好了吗你做好了吗你做好了吗เจ้าเฮ็ดแล้วล่ะบ่หรือว่าเฮ็ดสำเร็จแล้วบ่你会做吗你会做吗เจ้าเฮ็ดเป็นบ่อ่าเราจะถามเจ้าเฮ็ดเป็นบ่เจ้าเฮ็ดได้บ่ประมาณนี้我会做我会做ข้อยสามารถเฮ็ดได้หรือว่าข้อยเฮ็ดเป็นเนาะความหมายมีมีความสามารถเฮ็ดได้เนาะ他不会做他不会做ลาวเฮ็ดบ่เป็นโอเคเนาะ我不能做我不能做ข้อยเฮ็ดบ่ได้ความหมายว่าเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าบ่สามารถเฮ็ดได้ตัวอย่างเป็นสิ่งหวงห้ามเฮ็ดบ่ได้ประมาณนี้他什么都会做他什么都会做ตัวนี้อ่านโตเด้อมีตัว U ตัว O นำอยู่นี่เนาะเขียนมาบ่ออกลาวเฮ็ดหยังก็เป็นหมดความหมายเฮ็ดเป็นหลายๆอย่างเนาะ请帮我做吧请帮我做吧เฮ็ดช่วยข้อยแหน่อ่าเฮ็ดช่วยข้อยแหน่โอเค给你เอ่อโทษเนาะ你给我做了吗你给我做了吗เจ้าเฮ็ดให้ข้อยแล้วบ่เนาะความหมายเฮ็ดให้แล้วบ่เนาะโอเค我安排人去做了我安排人去做了ข้อยจัดคนไปเฮ็ดแล้วเอ่อ安排人แปลว่าจัดคนเนาะ去做了ไปเฮ็ดแล้วเนาะ不要做坏事儿不要做坏事儿อย่าเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีเอออย่าเฮ็ดเรื่องที่บ่ดี坏事儿แปลว่าเรื่องบ่ดีสิ่งที่บ่ดี要做好事儿要做好事儿ต้องเฮ็ดสิ่งที่ดีอ่าความหมายเฮ็ดแต่แนวมันดีเนาะอย่าไปเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีโอเค要把工作做完。
要把工作做完 ຕ້ອງເຮັດວຽກໃຫ້ມັນແລ້ວ ອ່າ ຕ້ອງເຮັດວຽກໃຫ້ມັນແລ້ວ ໂອເຄ 你先做给我看吧。你先做给我看吧。 ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍເບິ່ງກ່ອນດູ ຄວາມໝາຍວ່າໃຫ້ເຈົ້າເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍເບິ່ງກ່ອນດູ 谢谢您的关注 ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດຕິດຕາມເນາະ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈ ຂໍຂອບ.